สวัสดีครับ ผมบูม PlayfulRide วันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับมีของบางอย่างบนรถที่เรารู้สึกว่า มันเป็นชิ้นสำคัญนะ และเราก็รู้สึกว่าผมว่าถ้าเราลงทุนกับมัน มันก็จะให้ feeling การขับขี่ที่ดีกับเรา วันนี้จะเป็นอะไร เดี๋ยวเราไปดูกัน เวลารับรถมาแล้วเนี่ย สิ่งแรกที่ผมสัมผัสได้ทุกรถที่ผมนั่งก็คือเบาะอย่างแรกนะ ซึ่งเบาะเนี่ยสำหรับ เอ ดี วี มันโอเคแหละ แต่สิ่งที่รู้สึกว่าไม่โอเคสำหรับผมเลยคือปลอกมือ อันเนี้ยบอกก่อนว่าปลอกมืออันเนี้ยมันไม่เดิมหรอก แต่ถ้าเกิดคุณใช้รถเดิมโรงงานแล้วรู้สึกว่าปลอกมือเดิมมันแข็งเกินไปเนี่ย หรือว่าให้ความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมัน feel จับมันไม่ดีเลยว่ะอะไรเงี้ย วันนี้ผมมีทางออกให้คุณ ซึ่งสินค้าที่ผมใช้อยู่ประจำก็คือ domino อ่ะ domino อีกแล้ว ของมีแบรนด์อีกแล้ว อิตาลีอีกแล้ว อันนี้เป็นปลอกมือที่ออกตัวก่อนว่า ตอนแรกเราก็ไม่ได้ใช้นะ แต่ว่าพอเราได้เริ่มใช้กับรถคันหนึ่งที่อยู่ในบ้านเราแล้วเราก็รู้สึกว่ารถทุกคันแม่งเปลี่ยนเป็นปลอกมืออันนี้หมดเลย มันคือปลอกมือที่เป็นอฟองน้ำกึ่งๆจะเป็นฟองน้ำของ domino รหัส หนึ่งหนึ่งศูนย์สาม ซึ่งไอ้เจ้า หนึ่งหนึ่งศูนย์สาม เนี่ย ต้องบอกก่อนว่ามันเกิดมาสำหรับ รถวิบาก รถ adventure รถลุยๆ ถามว่าทำไมเราถึงชอบปลอกมือตัวนี้ ถ้าเกิดคุณใช้เจ้า Honda ไม่ว่าจะรุ่นอะไรก็ตามเนี่ย สิ่งแรกที่คุณสัมผัสได้เลยก็คือปลอกมือแม่งแข็งมาก แล้วรู้สึกว่าใช้เป็นนานๆมันจะปวดมือมากๆ อันนี้ก็เป็นปลอกมือรุ่นเดียวกัน แต่ในวันนี้เราจะ replacement อันใหม่ลงไป ก็เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการติดตั้งกัน แล้วก็ เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าผมชอบมันยังไง กับเจ้า หนึ่งหนึ่งศูนย์สาม เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้เกิดมาเพื่อ ปลอกมือรถทางเรียบนะ แต่ว่า ฉันจะอธิบายให้ฟัง อ่าฉันชอบมันมาก เพราะว่า feel grip ที่ฉันได้รับเนี่ย คุณคิดดูดิ เวลาคุณขับรถอะ ของบางอย่างที่คุณใส่เข้าไปอะคุณไม่ได้รู้สึกถึงมันด้วยซ้ำแต่คุณก็ใส่ แต่ปลอกมือเนี่ยเป็นของที่ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทุกครั้งที่มึงขับรถเนี่ยมันต้องจับแฮนด์แล้วถ้าจับแฮนด์เนี่ยปลอกมือเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องโดนทุกวัน จับทุกวัน จะสังเกตได้ว่ามันเป็นวัสดุมันจะดูแบบว่าเป็นโฟมโฟมนิดนึงฟองฟองโฟมโฟมแต่มันไม่ใช่โฟมนะ คือเราก็อธิบายไม่ถูกหรอกว่าวัสดุมันคืออะไร แต่คุณสมบัติของมันคือ มันเปียกน้ำแล้วมันแห้งเร็ว มันตากแดดแล้วมันไม่เปื่อยติดมือ ก็คือต้องบอกก่อนว่า domino มันก็มีชื่อเสียงเรื่องการเปื่อยติดมือเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย แต่ว่า ตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบมาให้มันใช้งานได้สมบุกสมบันมากๆ แล้วก็ไอ้เจ้าตัวที่ติดรถผมอยู่นั้นก็ใช้มาเกือบสองปีแล้ว มันก็ยังอยู่ในสภาพที่ดี แต่ว่าอยากเปลี่ยนใหม่อ่ะ วันนี้เรามีโอกาสได้เปลี่ยนอันใหม่ แล้วก็จะใส่เป็นรุ่นเดิม แล้วก็ ทำไมผมถึงบอกว่ามันเป็นปลอกมือที่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อรถทางเรียบ เพราะว่า ไอ้โดนัทตรงนี้เนี่ย เวลาคุณ grip แฮนด์เนี่ย มันจะทำให้มือคุณเนี่ยไม่หลุดออกจากปลอก แต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมไม่ชอบ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะให้ช่างตัดมันออก ให้มันกลายเป็นปลอกมือรถทางเรียบแบบฟองน้ำไปไปดูกัน อันนี้เป็นปลอกมือเดิม ซึ่งเราก็ใช้งานมาเกือบสองปีแล้ว มันก็มันก็ยังไม่ได้เสียนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะย้ายมันไปใส่คันอื่น อ่ะตอนนี้เราใส่เข้าไปแล้วอันใหม่ ก็จะฟูๆหน่อยแน่นๆหน่อย แล้วก็ไอโดนัทตรงนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกมันเป็นรถออกแบบมาสำหรับรถที่เป็นแบบพวกออฟโรดกันมือหลุดออกจากแฮนด์เขาก็จะมีไอโดนัทตรงนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะตัดออกเพราะเราไม่ชอบด้วยด้วยลักษณะของมันเนี่ยเราไม่ชอบเราชอบแค่ความนุ่มของมันแล้วก็ feel grip ที่ดีของมันมันเป็นถุงมันเป็นปลอกมือต้องบอกว่าเป็นปลอกมือที่คุณสามารถใส่ถุงมือหรือไม่ใส่ถุงมือเนี่ย คุณก็ให้ความรู้สึกว่ามันไม่มันไม่สลิปอะมันไม่ลื่นอะเนี่ย กำแล้วมันอยู่อะแล้วก็ขนาดมันไม่ใหญ่จนเกินไปแล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปมันพอดีมือมากๆก็อย่างที่บอกก็คือถ้าไม่ว่าคุณจะใส่รถอะไรขับรถอะไรส่วนใหญ่ปลอกมือมัน universal อยู่แล้วคุณสามารถเอาอันนี้ไปใส่แล้วก็ config มันได้คุณจะตัดมันทิ้งก็ได้หรือจะเก็บมันไว้ก็ได้อันนี้แล้วแต่คุณแต่ว่าเดี๋ยวผมจะตัดมันออก เป็นปลอกมืออีกหนึ่งรุ่นที่รู้สึกว่า ของที่ใช้งานไปแล้วเกือบสองปีกับของใหม่ feeling แม่งเหมือนกันเลย ก็ ที่เปลี่ยนเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไปใส่คันอื่นแล้วก็อันนี้เนี่ยเราก็เอาอันใหม่ใส่เข้าไปแทนนะก็อย่างที่บอก ให้ความรู้สึก feel grip ที่ อย่างที่ผมบอกอ่ะไม่ว่าคุณจะใส่ถุงมือหรือไม่ใส่ถุงมืออ่ะมันก็ไม่ลื่นแล้วก็ เวลาเราจับเวลาเราอะไรอ่ะมันนิ่มกว่าปกตินิดนึงนิ่มกว่าของเดิมอ่ะแต่ว่าคุณสมบัติที่ที่ผมชอบอีกอย่างนึงก็คือเวลาเราจอดตากแดดแล้วมันไม่แบบไม่เปื่อยติดมืออ่ะปกติแล้วปลอกมือมันจะเปื่อยติดมือถ้าเป็นแบบปลอกมือที่เป็น after market นะปลอกมือ โอ อี เอ็ม เนี่ย จอดตากแดดมันจะแข็ง ปลอกมือ after market จอดตากแดดแม่งจะเปื่อยแล้วก็ติดมือแต่อันนี้เนี่ย อันเนี้ยคือผ่านการใช้งานมาเกือบสองปีแล้วแล้วก็อย่างที่บอกคือ feeling การการจับมันก็ไม่ได้เปลี่ยนไปด้วยความที่เนื้อมันเป็นกึ่งๆจะเป็นฟองน้ำกับยางผสมกันอะ โอเค ฝากไว้เท่านี้ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง PlayfulRide ด้วยครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เรามาอัปเดต แล้วก็ อยากพูดเรื่องกรองอากาศนิดนึงคราวที่แล้วที่เราใส่กรองอากาศไป ต้องบอกว่าอัตราเร่งดีขึ้นจริงๆ ถ้าใครสนใจใส่กรองอากาศอยู่ แนะนำใส่กรองอากาศด้วย ถ้าใครสนใจปลอกมือ แนะนำใส่ปลอกมือด้วย Tough Scooter ครับ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ไปด้วย